คาถาบูชาพระพุทธไสยาสน์ หรือปางพระนอนนะคะที่วัดโพธิ์นะคะ หรือชื่อที่เป็นทางการนะคะคือวัด พระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ซึ่ง เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ วัดโพธิ์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะ เปรียบเหมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะเนื่องจากเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพธิ์จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ชิ้นเป็นมรดกความทรงจำโลกในทะเบียนนานาชาติด้วยนะคะ และแน่นอนนะคะวัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆสนามหลวงนะคะ และแน่นอนนะคะวัดโพจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะ พระพุทธไสยาสน์ที่วัดโพนี้นะคะมีขนาด องค์ใหญ่มากนะคะ โดยเป็นงานพุทธศิลป์พระพักตร์ที่โดดเด่นนะคะแล้วก็ฝีมือ ของการฝังมุกที่พระบาทขององค์พระนะคะทำให้ได้รับความ สนใจจากนักท่องเที่ยวนะคะและก็ได้รับการยกย่องว่า องค์พระพุทธไสยาสน์ของวัดโพนะคะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือของช่างทองที่ ยากจะหาใครเสมอเหมือนนะคะ เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพนะคะเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะ สร้างโดยการก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองนะคะขนาดขององค์พระนะคะยาว สี่สิบหก เมตรนะคะ ความสูงจากพื้นถึงยอดพระเกศมาลา สิบห้า เมตรนะคะถือว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะคะและเป็น อันดับสามของประเทศไทยนะคะ ความโดดเด่นของพระนอนวัดโพนะคะ มีลักษณะพิเศษคือบริเวณฝ่าพระบาทขององค์พระซึ่งมีความยาว ห้า เมตรนะคะสูง สาม เมตรนะคะ มีการประดับมุก ปณีตศิลป์เป็นรูป มงคล ร้อยแปดประการนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อมาจากศรีลังกานะคะว่าเป็นพระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะเมื่อประสูติได้ห้าวันนะคะโดยรูปมงคลต่างๆนะคะ มีทั้งรูปลักษณะแห่งโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์จำพวกหม้อน้ำปลาคู่หรือดอกบัวนะคะกับรูปมงคลเครื่องเสริมพระบารมีต่างๆนะคะอาทิ สัตตรัตนเจ็ดบัลลังก์เครื่องยศและก็รูปมงคลพระภูมิต่างๆนะคะ พระนอนวัดโพธิ์นะคะเป็นพระประจำวันอังคารนะคะดังนั้นเคล็ดลับในการขอพรนะคะ คนที่ไม่ได้เกิดวันอังคารก็สามารถไปไหว้ได้นะคะ แต่ผู้คนก็จะนิยมไปขอพรในวันอังคารนะคะ แล้วก็ เลขเด็ดก็คือเลขสามนะคะคือวันอังคารนะคะ เขาก็จะถวายขนมจีนสามจับนะคะ พร้อมกับน้ำยาปลาธูปแปดดอกเทียนสีผึ้งแปดเล่มดอกบัวแปดเล่มแล้วก็เงินอีกแปดบาทนะคะเมื่อไหว้แล้วให้รอธูปหมดเสร็จแล้วก็ทำการลาขนมจีนแล้วกลับไปรับประทานนะคะเอากลับไปรับประทานนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าเส้นขนมจีนยาวๆเสมือนสายใยให้ไปเจอกับเนื้อคู่นั่นเองนะคะ บทสวดคาถาบูชาพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพธิ์ ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสานุภาวโต ยักขาเนวะ ทัสเสนติ ผิงสนังยัมหิ เจวานุยุนชันโต รัตตินทิวะมาตัน ทิโตสุขังสุปฏิสุตโต จะปาปัง กินจินะปัสสติ เอวะมาทิคุณุเปตัง ปริตันตัมพะนามะเห ให้ท่องแปดจบนะคะแล้วก็ปักธูปอธิษฐาน ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลนะคะ ขอกราบพระนอนพระพุทธไสยาสน์ โปรดอสุรินทราหูขอให้ข้าพเจ้าหมดซึ่งพระเคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืนพระเคราะห์ข้างขึ้นพระเคราะห์ข้างแรมพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปี ขอให้มีแต่ชัยชนะมงคล ลาภ มูลพูนผล คุ้มโทษโทสา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา สัพพทานัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ เมื่อสวดจบแล้วนะคะ ก็อธิษฐานเรื่องที่ขอไว้นะคะ ซึ่งความเชื่อของพระนอนที่วัดโพธิ์นี้นะคะ มีความเชื่อว่าหากผู้ใดนะคะ มากราบไหว้ที่ปลายเท้าของพระนอนวัดโพธิ์นะคะ และก็อธิษฐานจิตขอพรต่างๆนะคะ ชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภสำเร็จการงานนะคะ แล้วก็มีเสียงล่ำลืออีกว่าพระนอนวัดโพธิ์ยังช่วยให้สมหวังในเรื่องความรักด้วยนะคะ โดยเฉพาะสาวโสดที่อายุขึ้นเลขสามแต่ยังไม่มีคู่ ไม่มีคนรักนะคะ เพราะว่าตามศาสตร์ของความเชื่อการมาไหว้พระนอนที่วัดโพธิ์นะคะ เป็นวัดประจำวันอังคารก็คือเลขสาม เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ให้พระภิกษุสงฆ์ได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ วัดโพธิ์นะคะ เป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีจำนวนถึง เก้าสิบเก้า องค์นะคะ แบ่งพระเจดีย์เป็นสี่ประเภทนะคะ ได้แก่พระมหาเจดีย์สี่ราชการสี่องค์ ซึ่งถ้าใครไปก็จะเห็นนะคะ ประดิษฐานอยู่ในวัดโพธิ์นะคะ ถือเป็นพระเจดีย์ที่สำคัญมากนะคะ ส่วนพระเจดีย์ที่ประดิษฐานในเขตพระอุโบสถนะคะ ได้แก่พระเจดีย์รายเจ็ดสิบเอ็ดองค์นะคะ พระเจดีย์หมู่ห้าฐานเดียวรวมยี่สิบองค์ แล้วก็พระเจดีย์ทรงปรางหรือพระมหาสถูปสี่องค์นะคะ เป็นวัดที่สายมูไม่ควรพลาดนะคะ มีจุดไหว้ความเฮงขอโชคขอลาภด้วยนะคะ ไปไหว้ประตูเฮงนะคะ ก็อยู่หน้าพระอุโบสถของวัดโพนั่นเองนะคะ เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาเที่ยวแล้วก็มาชมสถาปัตยกรรมของวัดโพนะคะ